สวัสดีครับพบกับผมนะครับเจ๋งพากเพียรดีขึ้นดีขึ้นนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชน จุกกระเชอคู่กันนะครับก็ มา ให้เห็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่เอาโรงเรือน มาตั้งนะฮะเหล็ก นะครับก็คือเสริมขาเพิ่มนะครับอีก4ต้นปกติมันมีแค่6ไง ก็เอาขามาเพิ่มแล้วก็ ออกติดเลยนะฮะ นี่ออกติดเลยแล้วก็เสริมเหล็ก ข้างนะครับ ก็ เดี๋ยววัน พรุ่งนี้เขาจะ เขาเรียกอะไรนะใส่ไวล็อกก็คือเอาไว้ล็อกไว้ล็อกผ้าใบอะฮะไว้ล็อกมุ้งลวดนะฮะ ก็น่าจะเสร็จ ภายในเดือนนี้นะฮะโรงเรือน นะฮะด้านหลังก็ นะฮะประธานเราก็ มาถางเอาไว้แล้วนะฮะเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นห้อง control ไฟ control น้ำนะฮะด้านนอก นะฮะเดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท้ง ไว้ดูดน้ำบาดาลนะฮะขึ้นมาไว้ในแท้ง นะฮะแล้วก็เอาน้ำในแท้งเนี่ยเอาไว้รดน้ำในโรงเรือน นะฮะ ก็ นิดเหลือนิดหน่อยนะฮะเพราะสีเสือเราก็ทากันสนิมไว้แล้ว นะฮะ ข้างล่างฐานก็ออกเรียบร้อยนะฮะไม่โค้ง ก็คือแบบเอาคืนน่ะ มาตรฐาน เพราะถ้าเกิด เขาเรียกอะไรเดี๋ยวเกษตรมาตรวจก็ จะต้องไม่เขาเรียกอะไร ไม่ต้องมีคำถามเยอะ <laughs> ก็คือเราต้องทำให้มั่นคงไว้ก่อนเลยนะฮะ ก็เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกัน พรุ่งนี้ นะฮะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ก็คือรวมตัวกันทุกคนนะครับมาช่วยกัน ขึ้นให้มันเสร็จ นะครับผม นี่ ไปดูรอบนอกนะครับโรงเรือนก็ไม่ได้ใหญ่อะฮะแต่ก็คือ มาตรฐานให้ผ่าน นะครับให้ผ่านอย.ให้ผ่านอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะให้เอาหินมาลงเพิ่มอีกหนึ่งเที่ยวนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้อง เอาหินเนี่ยเกลี่ยเข้าไปเต็มด้านในให้หมดนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เทปูน นะฮะด้านข้างก็เหมือนกันนะฮะเราก็จะเอาหินเนี่ย เกลี่ย ให้เต็มทางเดินเลยนะฮะเพราะว่าเวลาเดินจะได้ไม่เฉอะแฉะ ใช่ฮะรอบนอกเนี่ย ใช่ฮะเพราะว่ามันหินมันหมดแค่นี้เลยต้องลงอีกเที่ยวหนึ่ง ก็หินธรรมดาเนี่ยฮะ โอ้เราไม่ลงปูนครับเพราะว่าปูน ไม่หมายความว่าลงหินครับถ้าเกิดเราลงปูนมันจะแพงมาก ถ้าลงซีแพคอ่ะ เราก็เลยใช้วิธีลงหินเอาแทนนะฮะ ส่วนด้านนอกก็อย่างที่ว่าก็คือเราเกลี่ย ดินไว้ปลูกพืชสมุนไพรของเรานะครับแล้วก็พืช ส่วนครัว เนี่ยฮะเป็นชะอมจะอยู่ด้านโน้น นะฮะก็เดี๋ยวค่อยๆเสริมไปเรื่อยๆนะฮะเป็น เกษตรผสมผสานนะฮะเดี๋ยวจะไปถ่ายในนาให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเรามีทั้ง ปลาดุกนะครับเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบ นะครับเพื่อที่จะเป็น นั่นแหละใช้ในวิสาหกิจชุมชนเราเนี่ยแหละฮะเกษตรผสมผสานนะฮะอาจจะมีไข่เป็ดไข่ไก่อะไรก็ว่ากันไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันอีกนะฮะก็จะอยู่ในนา นะครับก็ แต่เราก็คือทำรวมในชื่อของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรจุกกระเชอคู่กันของเรานะฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวเรื่องไฟเรื่องอะไรก็เดี๋ยวจะ ให้โรงเรียนเสร็จก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเดินไฟ เดินน้ำเดินอะไรให้เสร็จก็จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกทีหนึ่ง นะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้พบกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็อยู่กันเยอะๆเดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนที่ขึงโรงเรือนกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไว้เท่านี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไว้เจอกันอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้ก็เรียบร้อยละ
แกเป็นแพทย์เหรอ
ยาวได้
มีตำราเล่มไหนบอกได้มั้ย หรือรู้ตัวเอง
ลากไว้ไหนเนี่ย
เปิดเพลง ไปบอกเขาว่าสีอะไรวะ
สีกันสนิม สีรองพื้นสนิมเนี่ย
สีกันสนิม
สีกันสนิมเนี่ย
สีกันสนิมสีเทา
กี่กระป๋อง
งั้นก็ถ่ายไปเนี่ย
สีเทาหรือ
เอาเบอร์เนี่ย
ตัวไหนก็ได้
เบอร์เนี่ย B9 ต้องจับใช่ไหม เราก็จะนำก่อนใช่ไหม
เดี๋ยว โอ้โหมาช่วยพี่ศักดิ์จับได้หน่อยพี่ศักดิ์โอ้โห
จับ ตีนพี่ศักดิ์คนนึง อยู่คนเดียวไม่ได้นะมีมา
วางไว้ก่อนถ้าเบ็ดเดี๋ยวจะหล่นเผลอหลุดมือ
ไม่ต้องชนไม่ต้องชนเอาห่างๆสัก10 เซน
ยิง
จับได้ป่ะพี่หนุ่ม
เอายิงเลยนะพี่ศักดิ์อย่างนี้เลยนะ ยิงเลยใช่ไหม
เจาะแล้วยิงน็อตเลยอ่ะ น็อตมีไหมครับน็อต
ไม่มี
ไอ้เนี่ย มันอ่อนมันไม่แรง พูดโอ้ยกดไม่ไปอ่ะ ไอ้สว่านตัวนี้ไอ้ตัวที่มันสาย โอ้ยดัน <laughs> มือเก่ง
ถึงสายอ่ะ ไม่รู้ดิ เนาะ ผมไม่ได้ใช้
ต้องเอาตัวใช้ไฟนี่นะมั้งพี่หนุ่มเข้าอ่ะ
เข้าครับ
มา
เจาะนำไง
เข้าแต่ใช้เวลานิดนึง
อ๋อสว่านนำไม่มี
ไหวไหม ลูกไหม
ก็เจาะนำไว้ให้หนุ่มก็ได้เอา
ไอ้แรงๆไม่ต้องเจาะน้ำหรอกว่าแรงๆเป๊ะเข้าไปไอ้นี่ตัวไอ้ตัว
ให้เจาะนำให้หนุ่มให้หนุ่มก็มายิงเอาก็ได้
สายสายสาย
อาจจะขึ้นจะลงก็ได้
เดี๋ยวยิงหัวอยู่ก่อนสายสายนะเฮียยิงปืน
เออเฮีย
ถอยหลัง
แท็กเลยไม่ต้องแท็กเดี๋ยว
เยี่ยม นี่ออกวางอย่างนี้มันก็ ต้องวางหู วันนั้นนะ จะไว้ตรงยิงไล่ก่อน ห่างไว้นะ
50 เซนอ่ะ จะเอา
สองคืบ40 เซน
675 บาท
คนส่งข้าวนะครับ
ค่ะ
ส่งข้าว
วันนี้ข้าวเลี้ยง ทีมงานของเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนไข่ อันนี้ไข่เหรอ
ไม่ใช่ ไข่อะไรไข่กลมๆเนี่ยมันตั้งอยู่ที่รถลูก
ไม่
อันนี้ไม่ใช่นี่ข้าวของพวกลุงเขา